ที่การเป็น GM กันนะครับ ภายใน3นาทีนี้จะเป็น GM ให้ดูครับผม ดูนะฮะ ง่ายๆครับผมเพียงแค่ทำตามผมเท่านั้นนะฮะ ทำตามผมนะผมอย่าทำตามคนอื่นเด็ดขาดนะผม เดิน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 ทำตามผมครับผมแล้วจะเป็น GM ได้นะฮะ และจะเป็น GM นะครับท่านผู้ชมมันก็ทำตามผมจะเป็น GM ได้ง่ายๆเพียงแค่วันเดียวเองครับผม ดูนะฮะ ภายใน3นาทีนี้จะเป็น GM ให้ดูครับผม ดูนะฮะ ภายใน3นาทีนี้จะเป็นที่1ให้ดูนะฮะ ก็ใครจะชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะใครไม่ชอบก็กดติดตามนะฮะ ห้ามกดไลค์นะกดติดตามนะกดติดตาม นี่ครับผม ใครไม่ชอบก็กดไลค์นะใครที่ชอบนะใครที่ชอบกด subscribe ไปเลยนะฮะ คนที่แบบชอบธรรมดาแบบ อะไรอะยังไงนะ ภายใน3นาทีนี้จะได้ให้ดูว่าผมว่าจะเป็น GM ยังไง ง่ายๆครับผม วิธีการเป็น GM ง่ายมากครับผม ทำอย่างนี้ผมอย่างนี้ปั๊บใช่ไหมแล้วก็ทำท่ามันเลยครับผม เอามาอย่างนี้นะครับแล้วก็ ปึ๊บ แล้วก็ตรงกลาง แล้วก็เลี้ยวผม แล้วเข้ามาตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ครับผมทำให้ยาวขึ้น กลับทันครับผมทัน มันกินของเราเรียบร้อยครับผมมันกินของเราก็ เราก็กินกลับครับผมมันกินเราก็กินกลับเนาะ มันกินของเราเราก็กินกลับได้เลยกลับได้เลยครับผมไม่ต้องห่วงนะ ภายใน3นาทีนี้จะกินให้ดูว่าทำไมถึงเป็น GM ง่ายจัง เนาะนี่เรื่องการเป็น GM แนะนำไม่ได้การเป็น GM ง่ายๆเลยนะนี่ ตรงนี้นะพอประมาณนะผมแล้วก็จิ้มตรงนี้ปุ๊บ โดนสอยครับผมโดนสอยโดนสอยเนาะโดนสอย ช่วยครับ ภายใน3นาทีนี้จะกลายเป็นที่หนึ่งให้ดูนะครับทุกคนครับ ผมจะกินสีชมพูไหมจะกินสีชมพูบ้างเนี่ย กินบ้างเลย กินสีชมพูบ้างเลยน่ากินดิ ภายใน3นาทีนี้จะเป็นที่หนึ่งให้ดูนะครับ นี่แหละว่าแล้วกินผมไม่นอนเลยเนี่ยว่าแล้วมันกินของผมไปด้วย ไอ้นี่ใช่ไหมไอ้นี่ก็เสร็จผมไปดิครับ ไอ้นี่ก็กลับมาบ้านผม อะไรครับอะไรครับ เล่นไม่เป็นหรอน้องเล่นไม่เป็นหรอน้องสงสัยไม่เคยดูคลิปผมมาที่หนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ ง่ายมากเลย เห็นไหม ที่หนึ่งแล้วนะครับ ภายใน3นาที1วินะครับ3นาที1วิก็จะมาเป็น GM ได้แล้วนะ เพราะฉะนั้น เราไม่ต้องไป โหลด mod โกนะครับเพราะว่าตอนนี้เราทำตามนะทำตามวิธีการเป็น GM นะง่ายๆในเกมนี้ GM ง่ายๆมาก ก็จบแล้วนะบ๊ายบายครับ